สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ดวงมงคลชีวิตกับผมโหรวิศวะสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาวและอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็คือโหรวิศวะพารวย ก็ขอฝากทุกท่านด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ผมและน้องแอดมินเช่นเคยครับ เรามาเรียนรู้กันกับดวงครูดวงที่ 8 เรื่องราวที่เกี่ยวกับการเสริมเติมแต่งดวงชะตาบริเวณร่างกายหัวคอบ่าไหล่จรดปลายเท้านะครับ ดวง ขออภัยนะดวงที่9นะครับขออภัยครั้งที่2นะครับดวงครูดวงที่9ช่องอะไรวันนี้ทุกคนชื่นชอบและสนใจมากที่สุดคือ1ช่องคือช่องกระดุมพระนะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าเงิน ถ้าเกิดเราจำคำว่ากระดุมพระไม่ได้งงอาจารย์จำว่าเงินก็พอครับ ไม่ต้องคิดเยอะนะครับกลับแปลว่าอะไร ช่องทางแห่ง เรื่องราวเกี่ยวกับ เงินทองของมีค่าสิ่งที่ติดตัวมาจำไม่ได้ครับสิ่งที่ติดตัวมาดังนั้นเรามาลุยกันเลยกฎข้อแรกเนาะของการเรียนรู้นะครับหนึ่งเราต้องพิสูจน์ได้ว่าเขาเป็นดวงคนหรือดวงเทวดาเสียก่อนยากอยู่แค่นี้ครับในเรื่องของหัวคอบ่าไหล่จดไปเท้านะครับ ดังนั้นราศีพฤษภเรารู้แล้วนะครับว่าเขาเป็นดวงอะไร ลัคนาตั้งเล็งนะครับเพราะลัคนาไม่มีดาวเล็งมาเป็นดาวอะไรเป็นดาว0 9เขาเป็นดาวเทวดาแน่นอนไปดูครับราศีพฤษภราศีเมษนะขอโทษ ราศีเมถุนเพราะอะไรเรื่องเงินมาดูดิราศีเมถุนคืออะไร เข่าข้อพับนะเข่าข้อพับจดจำไว้นะครับแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคุณจะไปจำเขาไม่ได้แต่ต้องเรียนรู้ว่าอ๋อเขานับแบบนี้นะอาจารย์นะครับดังนั้น ลัคนาอยู่นี่ช่องเงินอยู่นี่นะฮะต้องเข้าใจตรงกันดังนั้นอยู่ราศีเมถุนเราก็มาดูครับว่าราศีเมถุนมีดาวอะไรอยู่อันนี้เรียกว่าการเสริมนะครับการเสริม เพราะอะไรก็มีดาวดีอยู่นั่นเองนะครับต้องหมุนเงินให้เก่งนะครับดาวราหูเนาะเราก็เอาดาวราหูมาตั้งแล้วก็โยงมาอันนี้น้องแอดมินทำให้มีค่ากลางอะไรบ้างอาจารย์มี2มี3มี7ง่ายไหมง่ายมากถ้าฟังผมบ่อยๆนะครับดังนั้นกดต่อมาครับมาดูครับว่า ในมณฑลจักรวาลหรือในจักรราศีเนี่ยลัคนาเดิมอยู่นี่นะตัวนี้เป็นดาวประจำตัวตัวนี้เป็นช่อง มรณะตัด ดาว จันทร์ทิ้งไปเลยนะครับไม่ต้องเอามาใช้ถือว่าเป็นดาวเสียในดวงถ้าเอามาใช้ได้ไหมได้ครับแต่คุณต้องรู้โหราศาสตร์แต่คุณต้องรู้ว่า ถ้าคุณเอามาใช้มันจะนำพาเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยไปด้วยต้องระวังดังนั้นบางอย่างใช้ได้แต่บางอย่างเลี่ยงได้ก็ต้องเลี่ยงนะครับต่อมานะครับเหลืออะไร8นะครับเหลือ3กับ7ดังนั้นใช้อะไรก็ได้ครับแต่เหลือบเนี่ยมีทางเลือกแล้วเหลือบไปดูนักศึกษาดูซิอะไรดีสุดในนี้ดีพอๆกันนั่นแหละมนตรีกับบริวารนะครับรักพี่เสียดายน้องแต่ถ้าเกิดเรา รู้อารมณ์ของดวงดาวก็ใช้นั้นถ้าเกิดเราใช้3แปลว่าเราเร่งรีบเราอยากสนุกสนานเราอยากเพลิดเพลินไปด้วยทำนู่นทำนี่สนุกไปกับการหาเงินแต่ถ้าเกิดเราใช้ดาวเสาร์เลข7มันแปลว่าเราใจถึงใจกล้าใจเด็ด วัดใจเลยตายเป็นตายเรื่องการเงินนะครับฉิบหายไม่ว่า สักตั้งหนึ่งนะครับเจ๊งเป็นเจ๊งอ่ะรวยเป็นรวยอารมณ์แบบนั้นต่างกันแต่ถ้าเกิดเราไม่รู้ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ดีครับนะในกรณีไม่รู้นะครับเพราะว่ามันจะเกินขอบเขตในการแนะนำไปนะครับ เรียกว่ายากเดี๋ยวจะงงนั่นเองดังนั้นเราก็มาดูครับว่าในจุดนี้ นะครับราศีอะไรเมถุนเนาะเมถุนอยู่ไหนเอ่ยนะครับเข่าข้อพับ ไปดู2ดาวกันนะครับ ไปดู2ดาวกัน อ๋อนิดนึงนะดียังไงอาจารย์ลืมเนาะนี่ครับเขาอยู่ช่องนี้นะอาจารย์นะครับเมื่อกี้คิดได้ขออภัยด้วยนึกได้ตนุกรุพะเสชะพันธุอย่างที่บอกว่าอาจารย์ที่เรียนมาทั่วไปอาจารย์สอนสมมติว่าพันธุเป็นลบ คือลบอ่อนๆนะนึกออกไหมครับลบคือกับความพยายามนะครับลบกับความพยายาม ใช้ได้นะครับใช้ได้ แต่แค่สมมติว่าถ้าเกิดความใช้ได้มันน่ะ 90 95% ถ้าอยู่ในช่องดีช่องโยกช่องทับช่องจะตุสไลขับพลนำพลเสี้ยวจานอะไรต่างๆเนี่ย นะครับ ขออภัยด้วยอยู่ช่องอะไรเนาะโอ้ยวันนี้ขอพลาดจริงๆนะครับคืออะไร อยู่ช่องปุตตะตามมาทีหลังนะครับอยู่ช่องตะกลับไหมจริงๆไม่ได้อยู่ช่องกลับนะครับเป็นช่องบวกด้วยเหตุผลว่าเขาได้ ตีโกนอะไรที่อยู่ในห้องตีโกนหรือตีกูลถึงดวงแปลว่าจากเท่ากับเป็นบวกทันที นะครับเพราะอะไรได้ธาตุเดียวกันนะครับธาตุอะไร ธาตุดิน นะครับดังนั้นอันนี้ถือว่าเป็นจากเท่ากับเป็นบวกทันทีนะอันนี้เป็นกฎของโหราศาสตร์นะครับดังนั้นอันนี้สุดยอดนะครับผิดพลาดประการใดเมื่อกี้ขออภัยด้วยนะครับดังนั้นมาดูกันครับว่า ดาว อังคารเลข3มีอะไรบ้างทีนี้เรารู้แล้วว่าอะไรที่ต่ำกว่าสะดือลงไปอย่าเอาทวยเทพมหาเทพองค์เทพหรือคนสักการะเยอะมา ติดตั้งนะครับหรือมาแขวนหรือมาเจาะห้ามนะครับ ดังนั้นอันนี้ห้ามห้ามห้ามที่ใช้ได้มีอะไรบ้างมีกังหันนะครับ มีกบมีคางคกจริง คางคกเนี่ยจะเอาตัวนี้ได้ไหมก็ตามใจที่นิยมคือ สีชมพูหรือโกเมนนะครับต่อมานะครับ ต่อมาดาวเสาร์นะครับอันนี้ได้ไหมไม่ได้นะครับพระนารายณ์ไม่ได้พระแม่ อุมาเทวีไม่ได้เจ้าพ่อกวนอูไม่ได้ก็คือนิยมแล้วกันนะครับง่ายๆก็คืออัญมณีที่เป็นสีม่วงนะครับหรือ อเมทิสนะครับอาจารย์ผมสักเสือโคร่งได้ไหมได้ไม่เป็นไรสักเต่าได้ไหมได้สักจระเข้ได้ไหมได้ครับอันเนี้ยเขาไม่ว่ากันนะครับ ต่อมานะครับมาดูครับตำแหน่งที่เราพูดถึงเนาะตำแหน่งเงินนะครับจดจำให้ดีคืออะไร เมื่อกี้บอกว่าอยู่ราศีเมถุนเนาะตัวนี้ได้หมดครับด้านหน้าอาจารย์ผมใส่สนับเข่าได้ไหมได้ครับเราจะใส่เพชรใส่พลอยอยู่ตรงโซนนี้ได้หมดนะครับแต่ตรงโซนนี้นะอย่าให้มันหลุดลงไปนะครับอย่าให้มันหลุดลงไปหรือขึ้นบนเด็ดขาดอันเนี้ยมันอาจจะยืดหยุ่นได้ดังนั้นใส่สนับเข่าดีสุดนะครับเราใส่เกงยีนสนับเข่าไม่มีคนเห็นหรอกครับดังนั้น เราก็ลองประยุกต์ใช้ดูนะครับอย่าลืมว่าโหราศาสตร์เนี่ย เราต้องพิถีพิถัน ในเรื่องของ การวัด นะครับนี่คือการวัดนะครับเดี๋ยววันหน้าวันหลังผมจะไป แนะนำคุณให้รู้ว่าการวัดวัดยังไงสมมติว่า เราใส่เมื่อกี้นี้ใส่พลอยสีม่วงเนาะเนี่ยครับใส่พลอยสีม่วง ถามว่าใส่แล้วมันหลุดลงไปอันตรายไหมอันตรายมันอาจจะไปกระทบอย่างอื่นหรือที่ผมบอกว่าเวลาเราเสริมเติมแต่งดวงชะตาทำไมมันไม่เกิดมาเกิดผลเพราะเหตุผลนี่แหละเพราะว่าการมาร์กจุดสำคัญนะครับถ้าหมอดูที่เขาแบบเชี่ยวๆจริงเนี่ยเชี่ยวชาญจริงเขาจะวัดคุณแบบเป็นคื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 บแล้วเราวัดอย่างนั้นนะครับเหมือนหมอแม่นะครับเนาะลองศึกษาไปนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ผมและน้องแอดมินด้วยครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ